บ่เป็นหาคนมานึ่งข้าวให้อยู่
ยังหาคนสอนอยู่เนาะ
โดยแม่น
หาแฟนมาหนึ่งเข้า
หาแฟนมาหนึ่งเข้า
เว้าแนวทะลุปุพายทะบัด
เอาเฮ็ดบ่เป็นเด้เนาะนึ่งบ่เป็น
หาแฟนมาสอนเวียกอย่างอื่นนี่ให้
ต้องเฮียนนะตุต้องสอนนะตุ
ทั้งตอนน่ะบ่
โดยแม่น
นอนซีมใส่หัวบ่
อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมบ่สุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับพ่อน้องแพนน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยก็อยู่ที่บ้าน พีนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะก็คืออยู่โฮมคามมื้อนี้ก็ได้พี่น้องมาหาทางด้านน้องลอยพี่น้องเนาะคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องน้องเพิ่นก็นั่งอยู่ ท่าอยู่คือเก่าพี่น้องโฮมคาม ไปพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยก็มีแต่เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ซักช้าเสียเวลาเนาะ
มื้อนี้เฮาก็มาหาทางด้านน้องลอยอีกแล้วพี่น้องเราคือบ่ยิ้มมื้อนี้ว่า
หน่อย
เป็นคือเก่า
เราบ่ได้กินฮอด
คือเก่าหั่นล่ะ
ทีมงานจังนี้บ่เจ้า
กาคิดฮอดบ่คนค่ะ
คือบ่อยากยิ้มนำแท้มื้อนี้
อืม
ยิ้มได้ยิ้มหลายตากลมที่แก้วสิแหง
โอ้ยก็ยิ้มนำแน่เนาะ
แม่น คนพิเศษเพิ่นมาหาก็ให้ยิ้มนำแหน่
บ่อยากยิ้ม
ผู้ใดเห็นคนพิเศษน่ะ
มาแล้วบ่คนพิเศษเพิ่นยังบ่ได้มาเพิ่นว่าคนพิเศษ
ยังบ่ได้มาเนาะ
ยัง
เพิ่น
โอ
ยัง
คนพิเศษเพิ่นสิมาอยู่เพิ่นว่า
้
โอ้ข่อยละเลยว่า คนพิเศษสิมาแล้วสิบ่ให้กินฮอดจังดีบ่น่ะข่อยสิถามแล้วแบบนี้
อ๋อ
จะจากถ่ายคลิปนั่นบ่คิดฮอดสิมาถ่ายคลิปแม่นบ่
แม่น
โอ
ได้ค้ลิปให้ FC เบิ่ง
แม่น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 
อ๋อติดเด้อนี่ก็งามอยู่เด้นี่
ยิ้มงามบ่
มื้อนี้ปากแดงก็ว่าบ่ซื้อเนาะ
อืม
เมื่อวานอ้ายบ่ได้มา
แม่นว่า
อืม
อ๋อชื่อได้อยู่บ่ว่าบ่ได้มา
เห็นบ่ตุคือมาอยู่ห่างเราบ่อยู่เฮือน
มาอยู่บ่ แม่นเจ้าบ่อยู่แม่นล่ะ
เออ
ก็บ่ได้มาแล้วบ่เจอเด้
อืม
โอ้ข่อยโทรหาอยู่เจ้าบ่รับ
บ่ได้ยินฝากแบตไว้
แต่ไปได้อยู่ไส
อยู่โรงงานพุ่นล่ะ
นี่ข่อยให้ลูกพี่ข่อยโทร
ว่าเมื่อวานนี่นั่น
เพราะมันบ่ได้เข้าเด้โทรทางไลน์
ก็เฮาสิบ่กล้าเข้านะย้านเพิ่นเว้าเฮาเข้าเรื่อยเนาะ
อืม
แม่นเฮาเข้าดูเด้
เข้าไปบ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ย้านเพิ่นเว้าเด้
เพิ่นเว้าบ่
แม่นแม่นแม่น
บ่เพิ่นก็บ่ได้เว้าดอก
เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
จักแล้วเว้าบ่ได้ยินเนาะ
เพิ่นบ่เว้าแต่เฮาอะเกรงใจ
แม่น
เพิ่นก็เว้าคือกันแล้ว
คนใหญ่ถ้าเพิ่นเว้านี่มันนั่นแหละเนาะ
คุณเด้อถามน้องลอยคุณเด้อเพิ่นว่า
อืม
แต่ กล้องอ้ายนี่งามกว่าหมู่ เจ้าก็เบิ่งรถคลิปแต่ละคลิปกล้องอ้ายงามกว่าหมู่
ปรับก่อนใช้อันนี้ก่อน
โอ้โดยบ่ได้ไปจอเตามัน
บ่ได้ไปหยุด
คือแดดอยู่
ตู้เห็ดคือขาวแท้ตู้เห็ด
มื้ออื่นว่าสิไป
หนูงามบ่ตุ
โอ้บ่ได้เลี้ยงงัวบ่มัน
เนาะ งามเนาะ
อ
ก็เลี้ยงอืยู่เนี่ย
ม
เอื้อยเพิ่นก็บ่สบาย
อันนี้ของเพิ่นว่าขาว
โดย
งามได้น่ะ ขาวข้างหลังขาวเบิดแหละพุ่น
ข่าวแล้วมันเหลื่อมเนาะทางหลังเนาะ คนน่าฮักจะใดก็น่าฮักนะ
น่าฮักบ่
นะฮะค่ะ
<laughs>
คนน่ารักจะใดก็น่ารักนะพี่น้องเนาะ
โอ้
FC ก็คือสิเข้าใจให้แหละ ว่าความน่ารักของน้องลอยมันทะลุจอซ้ำใด
แม่นบ่ บู๊ยบ่ได้ธรรมดา
บิดว่าเดี๋ยวเกิดว่า
บ่ก็บ่ได้เขินดอก
โอ้ปกตินี่คันได้ยอกป่านนี้น่าสิเขินนะเนาะ
อืม
ชินแล้ว
ชินหรอบ่
โดย
หยอกเรื่อยโพดเนาะ
หยอกเลยว่าชินแล้ว
ทักมาหยอกส่วนตัวก็มีน่ะ
เจ้านะ
FC
โย
FC
โอ้ยบ่เวียงก็ใจผิดเด้นี่
แม่นบ่ขึ้นว่าเบารีบบ่
แม่น
แม่น
เบารีบบ่ทักโลกเนาะ
อ๋อ
จักหน่อยคนของใจเราสิหายเด้น่ะ บ่ได้เอารหัสเฟซให้กันบอกกับคนคุยกัน
อืม
บ่
เบาดีนะให้อยู่บ่
อ๋อ เอาให้ บ่แล้วเบาลี
สิได้เปลี่ยนเฟซใหม่แล้วฉันเนาะให้
อ๋อ
เบาลีนี่มันมีข้อมูลทางเฟซทางหยังอะนะ
อ๋อ
อืม
ข้อมูลทางราชการแต่ข้อมูลลับ
อืม
สุดยอดเลย
อืม สุดยอดเนาะ
ก็เลยให้ไผบ่ได้
อ๋อ
ให้ได้แต่หัวใจ
อื
อ๋อ
โอ้ยตาย
มบ่ได้ธรรมดา
สุดยอดสุดยอด กินข้าวกับหยังกลางเว้น
กินข้าวเปียก
นี่ข้าวเปียก
โดย
ข้าวแห้งนี่บ่กิน
บ่มันสิบ่อิ่ม
ซุ่มๆก็บ่ได้
บ่
ต้องมาขี้เกียจ
โอ้หมัก
คือว่าบ่ได้ไปเฮ็ดเตาบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปมื้อนี้หยุด
เออรถไผข่อยเห็นเดียวเบิ่งรถนั่นคือรถเจ้าแท้
เอาเอื้อยไปเฮ็ดมื้อนี้
อ๋อเอื้อยไปตีตัวนั้นไว้ก่อน มื้อนี้นั่นเจ้าไปเจาะ
โดยเพราะว่า <laughs> ตัวนั้นห้องกระเจาะแล้ววานนี้
ทั้งข้างเลยเด้อเพิ่น
แจกน้ำหมูให้เขาให้น้ำหมูให้ทายแล้วจ้าทายแล้วจ้า
อืม
เจ้าถ่ายเลนไว้แล้วมาตั้งไว้นี้พอสิถ่ายไปนี่นะ
เออก็ได้แหละฮะ
ตัน จะมาตันทางได้
เออ
ย้ำออกมานี่หน่อยนึงมันบังก่อน
ได้ละ
มันได้แล้วอาจารย์บอยนะ
เจ้าแนมมากล้องข่อยรถเจ้าบ่ต้องเกรงใจเขาดอก
ก็แน่มันหั่นล่ะ
หมูนายก็ตายทั้งทางเนาะ
เอาล่ะ
ถ้าผู้ใดอยากให้อันสาวลอยแนมน่ะต้องเว้าเก่งๆแม่น
ว่าเก่งๆ เนาะ
อืม
ต้องมีใจให้เราคนใด
<laughs>
ก็มีใจมันควรแลเพิ่นจังมาถ่ายเนาะคันบ่มีใจเพิ่นสิมาถ่าย
อ๋อตุโหดได้ตุ
แม่นบ่
เจ็บ
เด้เพิ่นเย็นน้ำให้กันกินแล้วเพิ่นก็ให้ ก็อ้ายนี่ซุ่มตลอด
บ่กินบ่เจ้าน่ะ
กิน
กินได้
กินกินกินเดี๋ยวนี้ก็สิกินอีกนะ
อ๋อ
เพื่อหมู่สิเย็นให้เนาะ
หมูมันยังไงก็กิน
ให้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนี่
ยังบ่ทันได้นึ่ง
มันค่ำเลยนี่
หนึ่งเข้าหนึ่งนะ
เป็นอยู่บ่หนึ่งข้าว
บ่เป็นหาคนมานึ่งข้าวให้อยู่
ยังหาคนสอนอยู่เนาะ
โดยแม่น
หาแฟนมาหนึ่งข้าว
หาแฟนมาหนึ่งเข้า
ว่าแนวทะลุปุพายทะบัด
เอาเฮ็ดบ่เป็นเด้เนาะนึ่งบ่เป็น
อืมหาแฟนมาสอนเวียกอย่างอื่นนี่ให้
ต้องเฮียนน่ะตุต้องสอนน่ะตุ
ทั้งตอนน่ะบ่
โดยแม่น
นอนซีมใจหัวบ่
อืม ฮุบขี้ดินจะน้ำแน่
บ่ดอกเอาบ่อยากแกล้งหมู่อันนั้นเนาะ ใส่เกลือเป็นนัวเด้
แม่น
ใช่เนาะ
ปรุงน้ำ
น้องลอยนี่เคยไปโรงเรียนมัธยมอยู่บ้านนี่บ่ตะกี้น่ะ
โดยแม่
โอ้แต่พอเขากลายไปก็มาเห็นตะกี้
แม่นบ่ ให้เขาบ่ฮู้
ยังน้อยๆได้ตะกี้น่ะ
บ่
แม่น
โอ้เจ้าเที่ยว ก็แต่เรายังน้อยพุ่นนี่เนาะ
โอ้ก็ แม่นก็เที่ยวตลอด
แม่น
พอแล้วค่ะ
เจ้าเจาะเบิ่งอยู่บ่ตะกี้น่ะ
แม่น แม่น
เอ๊ะเบิ่งอยู่
โอ้แม่น ตะกี้เราสิข้ามทางข่อยยังจอดรถลงอุ้มเราปะจ๊ะดูอุ้มเราออกปะจ๊ะยันรถ
อืม
ก็บ่ฮู้เนาะก็บ่ฮู้อ่ะ
เอาเจ้าลืมเลยเนาะ
อ้าวก็สิโดนเลยได้ดอกคันว่าซื่อนี่
อืม
โดนเติบแล้วนี่
เดินเติบไปสี่ห้ามือไป
แม่นบ่ตู้
แม่นบ่เฮ้ย
4-5 ปี
4-5 ปีพุ่นบ่จักก่อนว่ะ
ว่า เบิ่งสิย่อกล้องเข้ามานี่
อืม
จักหน่อยบ่เห็นความน่ารักของเราได้ เนาะ
แม่น
ได้เรื่องแล้วบ่รู้
เป็นเรื่องสุดยอดสุดยอด้
โอ คุยกันอยู่บ่มื้อนี้กับอัน
กับไผ
ลูกพี่อัน60นั่นได้คุยอยู่บ่คุมื้อนี้
กะบางมื้อก็คุยบางมื้อก็บ่ได้คุย
โอ
โอ้ก็แสดงว่า
้
เนี่ยแต่มื้อใดแบบว่าว่างแน่นะเนาะ
บ่บึ้มบึ้มบั่มบั่มแท้นี่
แม่น
ฮะ
ก็บ่ได้เบิ่มบ่ได้บ้ำดอก
โอ้ยคิดว่าสิบึ้มบึ้มบั่มบั่มเนาะ
แม่นเห็นคุยกับอันลูกพี่
ผมมาอีก
ผมมาอีกบ่
กะบ่
อืมลูกพี่26ปีไปจัก25 26นี่ไปจัก
ไผ25 26
โอ้ยันว่าเว้าไปโอ้ย
สมมุติว่าเจ้ามักผู้บ่าวแถวบ้าน
แม่น แม่น
มัก
เว้า
บ่มีดอกแถวบ้านนั่น
บ่มีดอก
บ่มีบ่
อืม
บ่ได้มีเก็บไว้บ่แถวบ้าน
บ่มี บ่มี
เออบ่ได้มีในใจนะบ่
บ่มี
บ่มีจังนี้นี่
บ่มีกะคันแบบหยือกกันซื่อๆหามีอยู่
อ ม โอ
อ๋อแถว้บ้านนี่บ่เจ้า
โดย
แสดงว่ามีคนมาหยอกเพิ่นแล้ว
แต่ตอนนี้นี่ มีคนในใจอยู่บ่ตอนนี้
อู้อย่าไปโจ้หลายตัวเอ้ยคนในใจก็ให้เพิ่นเก็บเป็นความลับแน่เนาะ
โอ้เด่นว่าหมอบอกข่าวๆแล้วมีอยู่แต่ ยังไงฮู้ได้ว่าจะบ่ฮู้ว่าเป็นไผอะนะ
บ่แล้วจั กหน่อย FC สิบ่กล้าจีบเราเด้ผู้นั่นน่ะ
โอ
การเปิดเผ้ยความลับมันปิดกั้นเด้เนาะ
โดย
มันบ่แม่นจังฉัน
ที่ตีกันแล้วพี่น้องไอ้ทีมงานก็ได้โคตรโพดอะทีมงานนั่นน่ะ มีคนมาถ่ายเจ้าอยู่บ่มัน
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
โอ
อื้ ม
อันได้โทรบ่ครับ
ไผโทร ไม่ได้มีคนโทร
แสดงว่าเฮามานได้มื้อนี้เนาะ
มานบ่
มานได้บ่ได้มาถ่าย
เรา แม่น
เราได้อยู่เฮือนโดดมื้อ
เราจะอยู่เพื่อน
อืม มาวันนี้ประมาณปานใด
วันนี้ก็ว่าสิมาแหละประมาณ4 โมงแหละอยากเมาให้มันแล้วก็เลยบ่ได้มา
โอ
มาค่ำเลยวันนี้ประมาณ6
้
โมง
เมาไว้เฮ็ดเวียกเนาะ
โดยโดย
ได้เท่าไรเมื่อวาน
ได้160
โอ้
660 ลิ้น
160
โอ
โอ้ย
ลิ้น
้สุดยอดนะตุ๊
กุ้มลูกกุ้มผัวอยู่เด้เบ็ด
บ่แล้วก็ต้องให้คนอื่นเรียกว่าจะให้กุ้มผัวเนาะเป็นไปบ่ได้เด้
อัน
เอายันว่าได้เมียมักอันไปลิ้นเนาะมักตีไก่เป็นน่ะ
เล่น
คือฮะ
ผัวบ่
ไพ่
แม่น ได้ผัวไปนั่นก็คักอยู่เนาะ
เข้าไปไป
มักตีไก่ดินไผ่แล้วว่ะฮักบ่มักบ่แบบ
ของบ่ แม่น
แม่น
บ่มีแต่คันตีคนนี่น่าสิได้อยู่คันว่าตีไก่เนี่ยอาจสิบ่ได้
เออ คือสิเลียวเลือดตามันแท้กันว่าพื้นตีคนบ่เนาะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ในย่านเด้เฮ้ย ไผลิ้นแนมงัวเจ้าจะมานั่งทายบัดนี้
นี่มันก็อยู่หั่น
เจ้าก็แนมอยู่ตอนนี้
โดยก็แนมอยู่
ฉันนั่นได้สายตาเราจังดอกแรกดอกแรกเบิ่ง
แม่นน้องแรกแรก
อันนี้เจ้ามีแต่ว่าเราเลือดเบิ่งเจ้าเรียกเราเลือดเบิ่งงัว
เออ คันว่าพื้นตีมันเลือดมาเบารีเบารีก็สิขึ้นย่านแน่เด้อจักหน่อย
อ๋อ โดยโดย
อืม
เว้าหยอกซื่อดอกไปสิกล้าตีกันเนาะ
บ่กล้าตีคนบ่
ตีคน โอ้
<laughs>
เออเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นบ่กล้าตีคน ไปได้เป็นแฟนน้องลอยดิ <laughs> ไปได้เป็นแฟนน้องลอยคือสิแก้มแดงไปเฮ็ดงานซุมื้อน่ะ
โอ
มันคือว่าแก้ม้แดง
โอ้จะดิกอันในปากเจ้ามันฟ้องเนาะ
แม่น
ติดแก้มบ่
แม่น เนาะตุ
บ่แฟนนอนบ่
แม่นว่าแฟนเรานะแก้มสีแดง
อ๋อหอมเช้าหอมแรงบ่
เอ้าเราก็หอมให้กำลังใจผัวเลย
อันนั้นเด้อจังว่าจังติดแก้มแฟนแล้วน่ะ
แม่นเช้าสองแรงสี่
แม่น หอมบ่
หอมแก้มก่อนไปเฮ็ดงานเด้
<laughs>
หอมก็บ่เห็นดอกมันบ่ติด
เพลงอันอาจารย์บุญยู่เด้
บ่ติดบ่
มันบ่ได้ติดคนอื่นบ่
บ่ได้ติดคนอื่นติดแต่เจ้าของเอง
ลองเบิ่งเป็นหยังจักบาด
เออ
ลองอยู่ใส่ตู้
<laughs>
บ่ได้แล้วบัดนี้ อย่าหยอกกันนะตู้บอยมักหยอกหมู่เนาะ
แม่น
แม่นตูบอย <laughs>
แบบว่าอันนั้นเด้ออันนี้คือเฮาเว้าแบบเป็นการเป็นงานเนาะถ้าแบบว่ามื้อใดมื้อหนึง
โดย
น้องลอยนี่ขี้คร้านแล้วอยากถ่ายคลิปนี่
แม่น แม่น
อยากปิดใจแล้ว ก็บอกทีมงานพวกเฮาได้
โดย
เวลาเฮามาถ่ายเฮาก็บ่ได้อยากรบกวน
แม่น
อันนั้นเนาะเวลา ส่วนตัวปานใด
โดย
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่า บ่ให้เกรงใจนะให้ซีมบอกกันโลดเนาะ
แม่น
เพราะว่าหลายคนน่ะเด้ปิดใจผ่านมาก็ได้
อืม แม่นแม่น
ถ้าปิดแบบปิดผู้เดียวแล้วไล่บ่
ปิดเปรียวเลย <laughs> ให้เว้าปิดใจให้นะ
อ๋อ
อืม
เนาะเพราะว่า
แต่ว่าอีหลีชีวิตผู้เดียวก็ บ่คักแน่เนาะ
บ่คักปานใดเนาะ
บ่คักแล้วมัน
ได้กี่ผู้เดียวบ่
ได้คิดผู้เดียว
น้องลอยถือว่าเป็นนางเอกในช่องทีมงานพวกเฮานี่ก็หลายคลิปเลยเป็นร้อยเอาบ่จ๊ะ
แม่นนะ
ผู้เดียวเบาลีถ่ายนี่เป็นร้อยคลิปเลยบ่จ๊ะ
จอดช่องของบ่าวเวียงนี่คนเบิ่งเป็น200,000ปลายพุ่นเด้น้องลอย
แม่นบ่ อ
คลิปแรืกบ่
ม
บ่ช็อต
ช็อตบ่
แม่น
อ๋อคลิปแรกเบาลีนี่คนเบิ่งมันแสนปลายนะ
น้องลอยนี่
อืม
ยอดน่ะเนาะเป็นนางเอกประจำช่องเลย
สุดยอดได้เรา แม่นเราอุ้มลูกไปนั่งก็มอกอยู่นั่นเด้แต่ว่าตอนนั้นเฮาบ่กล้าหยอกแล้วเด้
แม่น เห็นบ่
แม่นเดี๋ยวเราหายเด้เฮาบ่ทันฮู้
ตอนนี้เลยค่ะ
กล้าหยอกอยู่เจ้าดีใจดีเนาะ
บัด
น่ารักเนาะ
มีแต่ของพ่อแพทย์คลิปแรกของพ่อแพทย์หัวสั้นทะลีลง
โอ้ยคนเจ้าน่ะต้องหาท่ายแบบ คน อันมีอายุแน่นะตู้
โอ้เป็นดิฉันบ่
เนาะ แม่นถ้าสาวไม่ห้างน้อยชำนี้ปล่อยให้เบาลีถ่ายรถ
ไปทำหัวสั่นเนาะ
แม่น หัวซัก
หัวตั้งขึ้นกับสาวแห้งน้อยให้ทายแม่น
บ่ลีนะ ตั้งขึ้น
<laughs>
โอ้ยโนพี่น้องเอ้ย
สูงเนาะหัวตั้งขึ้น
สูงเติบมาแล้ว
ไปในไสก็เห็นไหน
หัวซี่คือย่านผีนี่บ่
แม่น
ไปในไสก็เห็นไกลอยู่ขี่รถไปไกลยังเห็นเรือยังเห็น
โอ้
อยู่นี่นี่มักอันนั้นเลยทีมงานเฮานี่มักเผาข่อยเด้ ยังบ่ได้อัน ตายกับเผากันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยบ่ว่ากันพี่น้อง
ฉันได้จัง
แม่น
มื้อใดเว้าดีบ่มาจังกินฮอดเว้าดีนะ
บ่ม่วนบ่
แม่น
แม่น
เอาข่อยมาไว้จูดนี่บ่ได้เจ้า วันนี้ได้ทีมงานข่อยนี่จะเป็นหยังข่อยเสียเปรียบผู้เดียวนะน้องลอย
ประวัติหลายเนาะ
เจ้าซอยข่อยหน่อยเด้อ
แต่สิซอยอยู่ได้เนาะเอาบ่ฮู้ประวัติ
ก็ซอยข่อยแหน่ ถ้าบ่ซอยเว้าให้แหน่เจ้าก็จะให้แล้วหลายว่าซี่เดี๋ยวเผาแล้วหลาย
จักไม่ซอยแล้ว
เราก็ว่าอยู่คำมื้อใดบ่เห็นเจ้าเราก็
อยากให้ข่อยหยอกบ่
อยากให้มันบ่มีผู้หยอกบ่ม่วนเรามักคนแบบ
แม่นเราว่าคน
แม่นว่าจะมักคนหยอก
เฮฮามักคนหยอกเราอะ
เฮฮา
หยอกได้ทุกยามนะ
คำว่าบ่หยอกบ่นั่นถามกันบ่ยิ้มบ่หัวได้เราอะ
แม่น
บ่คันเฮาบ่หยอกกันนี่มันสิคุยกันบ่ได้ดนเด้
แม่น
แป๊บเดียวก็อยากย่าละ
อืม
โดย
แม่นแม่นแม่น
เอาดูทำหน้าอยู่ไปนี่
บูดเจอกันบ่
บูดโพดอะไร
ไอ้เจ้างอขึ้นกันนี่ โอแม่
แล้วก็คิดฮอดข่อยแล้วกันข่อยบ่มา
กินฮอดเบิดหั้นแหล้วไปสิกินฮอดผู้เดียว
เอ้า คือฮอดเบิดจะได้จูนี่ผัดมาข่อยบ่มาเนาะคือฮอดผู้เดียวแหละ
แม่น
อาเจ้าหดไปหาผู้สาวหลายว่ามันก็กินฮอดกันได้นึงแล้ว
บ่มีดอก
หน่อยหนึ่ง
เรากินฮอดหน่อยก็หมู่เจ้าน่ะ
แม่นบ่
แม่น ว่าเจ้าบ่ค่อยมาเรื่อยจำหมู่เด้
ไปทางไปว่าไปทางใดก็หยอดทางนั้นนะ
อ๋อ
โอ้ยมันก็มีบ่อนยอดน้อยยอดหลายเนาะ
จ้า
แม่น
ก็มีบ่อนค่อยยอดน้อยยอดหลายเด้บางใดค่อย
ทางนั้นแล้ว
อยาก
มันสิเต็มพอมันเต็มเลยเศร้าในคอยดู
ใส่ใจแน่ก็ค่อยยอดหลาย เอาเผื่อมันงดงามก็ดีแบบยอดปุ๋ยว่าปุ๋ยนี่เด้
แม่น โอ้
ต้นเขามันก็งามขึ้นกันเอายอดหลายแม่นบ่
แม่นบ่
แม่นบ่
บ่ดุ
จากหยอดปุ๋ยเลยนี่นะ
แม่
บ่
ปุ๋ยของแท้อยู่บ่ปุ๋ยนี่
เปิดดิ เปิดพวกพ่อแฟนดิ หยอกกันจน FC สิด่าหัวเลยจุมื้อนี่
บ่แม่นหยอดปุ๋ยแบบต้นข้าวนี่ละ
โอ้แม่เด้
อ๋อ
คันวางใดเขาใส่ปุ๋ยหลายมันก็งามแม่นบ่
แม่น แม่น
หั่น
ใส่ร้ายเกินไปก็ตายซ้ำ
อืม
อืม
เอาก็ใส่พอดีตัว
เอ้าบางเทื่อมันเกินเนาะหุบผึกลงไปหั่นนี่มันก็
แม่น
<laughs>
เกินไป
ใส่หลายก็
มันเค็มบ่
แม่น
มันจะเกินหรือ
โดย
เวลา
บ่เกิน
แม่
ใส่ปุ๋ยหลายๆนี่ก็บ่ไหวคือกันเด้
มันจะเกินได้ตุ
ฮะ
มันจะเกินนะ
แม่นมันเกินน่ะนะ
อ๋อ ปุ๊บออกได้เลยจ้ะ
แม่น
โอ้แล้ว
แต่ว่าใส่หลายก็บ่เกินอัน <laughs> เกินไปก็บ่ได้เนาะเรื่องปุ๋ยนี่ก็ได้
เอาบ่บ่อยไปจังไหนคือรู้จักเฟรมเลยคือบ่เว้านี่คลิปบ่บ่อยนี่ฝากโทรศัพท์มาเด้อมื้อน่ะ
เออให้พ่อแพทย์เอามาให้ตั้งไว้นี่
เอาไก่มาเว้าแล้วก็พอแล้วเนาะก็พังเบิ่ง
แม่น
บ่มีวันนั่งเนาะเราเนาะ
มีมานั่ง
อืม
นั่งอยู่ไสก็ได้บ่นั่งเนาะหมู่บ่ได้
แม่น
เอาเข็มแทงก้นไว้
นั่งใกล้หมู่กับปานนั้นก็เสียง
เดี๋ยวไปนั่งข้างน้องลอยอะ
เสียงไม้
นั่งข้างน้องลอยรถเนาะ
มันใกล้บ่ได้
แม่นแม่นแม่น
เสียงไม้คือเมื่อวานนี่บ่ได้ครับ
แม่นบ่ตุ
นั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้าต้องไปนั่งอยู่ข้างนั่งคำเจ้ามานั่งใกล้ข่อยบ่ได้
ฮะ
โจรโทรมา
ผู้ใด
จักลูกพี่จัน
ลูกพี่
ลูกพี่บ่
ลูกพี่ ถามบ่
ไป
อ๋อ
บ่ชนลูกพี่น่ะสมมุติเห็นบ่ลูกพี่ข่อยน่ะบ่ชนลูกพี่ใหญ่น่ะ
บ่ได้ชนลูกพี่
เราเริ่มจะเป็นลูกพี่แล้ว
อื
โอ้แสดงว่าเราสิยึดอำนาจ
ม แม่น
ของบัลลังก์เอง
นี่ขึ้นคลองมันลังอีกแล้ว อืม
ข่าวได้เจ้ามื้อนี้เนาะ ถ่ายรูปไว้ก่อน
เขาและกองมันงามวะ
กล้องบ่งามดอก
กองงาม
คนงามบ่
ฉัน ข่อยก็มักกล้องแหละเนาะ
ก็มากล้องแล้วเขายังมากล้องเลยค่ะ
โอ
มักกล้องวะ
้
บ่มักกันแท้บ่เดี๋ยวนี้ บ่มักแบบว่า บ่ฮักแพงกันบ่เนาะคนเที่ยวมาดูเด้เนาะตุ
อ
ว่าจิ
อ้าวหักแพงกับมันคนละสถานะเด้มันก็หัก
ืม
อ๋อ
แพงละ
แม่นบ่
อืม
โดย น้องลอยไปหยอกน้องลอยอยู่เตาเนี่ยบ่คักคือมาหยอกอยู่ห่มขามเด้เพราะว่าสถานที่ มันเหมาะเจาะเด้
มันบ่เป็นแต่หยอกเนาะอยู่หั่นเนาะ
แม่นเจ้าอันใดเจ้านายเราสิมาบีบคอเจ้าอันใด
แม่น
คำ
อืม
หมู่นะฮะ
หยอกแห้งได้บัดเพิ่นเดียวเบิ่งบัด
แม่นเลียวเบิ่งหน้าเนาะ
แม่นมันโอ้พวกนี้แม่นอยู่บ่อยากมาถ่ายคลิปอย่าไปคิดบ่คือกันหันนะตุ
อืม อ๋อ
บัดนี้ว่าเฮามาอยู่นี่บัดคือเฮาฮู้จักกันอยู่แล้วกับน้องดอยบัดเฮาก็เคยหยอกเคยหยังกันเนอะ
โอ
ก็
้
อืม
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
การถ่ายคลิปถ่ายหยังก็อาจจะมีคำเว้าแน่ในนั่นในนี่แน่
เดี๋ยวสิถามทางด้านตัวเวียงจังหน่อย เจ้าไปค้นพบจะได้น้องลอยนี่
ฮะ
เจ้าไปค้นพบค้นพ่อจะได้น้องลอยจังได้มาถ่ายน้องลอยนี่
เป็นญาติกันตู้เป็นญาติกัน
เป็นญาติพี่น้องกันบ่
โดย
ลูกพี่โทรมาอีกแล้ว
แม่น
เป็นญาติพี่น้องกันบ่
บอกเราว่าถ่ายคลิป
โดย
อ๋อเป็นญาติพี่น้องกันตุ
เป็นญาติพี่น้องกัน
แบบเป็นดอกกันหั้นนะ
อืม เป็นรอง
ตองกัน
โดย
โอ้
อืม
ธรรมดาได้นี่
แม่น แม่นแม่นแม่น
ฮั่นคือบ่ตุ
คืออยู่
มันก็โพดเนาะเดี๋ยวไปบังกล้องกัน
มันก็โพด <laughs>
มื้ออื่นไปแล้วจอเต่าเนาะ
โดยแม่
มื้อนี้บ่ไหวมันนี่
แม่บ่ไป
ข้าไปเฮ็ดลิ้นไว้
โดยเพราะว่าไปกะว่ามีเล่นเจ้าคือเก่า เจ้าบันละวานเนี่ย
อืม
จอเบิดได้จากวานนี้ได้อัน100ปลายลิ้น
โดย
เบิดมือบ่น่ะ
กะเหมือนมือนั่นแหละก็สิว่าเหมือนมือก็บ่ได้มือดอกตอนเที่ยงก็มาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
เบิดมือ โอ้
ก็ไว้เติบได้จากจอเนาะ
แม่น ไว้เราเห็ดปับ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 เลยเราเห็ดอ่ะ
แม่น บ่แม่นมันเตาลิ้นน้อยบ่จ๊ะ
บ่ก็ส่ำเก่าหั้นล่ะ
อื
โอ
ม้
<laughs> ลิ้นนี่
ข่อยเฮ็ดมื้อนั้นโดดเฮ็ดบ่เป็นได้เว้าดิ้
เจาบ่
ทางลงโดดมันบ่เป็นฮู้ว่านี่มันยังคือเก่า
แม่นบ่
แม่น
แสดงว่าเจ้าบ่เป็นนะน่ะตุ
บ่เป็นตู้เอ้ย
โอ้เจ้าบ่ย้านบ่ลิ้นน่ะ
ต้องมีคนสอนแล้ว
โอ้
เจอมันเลียไปทั่วได้ลิ้น
<laughs>
อ้าวมีอยู่เด้ต้องตัดออกมันเรียกอะ
เอ้าคืองัวเนี่ยเนาะงัวเนี่ยมันอยากกินเกลือมันน่าเลียไปทั่วได้
แม่น
เรียกได้ดอกเธอ
อืม
แสดงว่า
มีตลอดเวลาอยู่เด้
มีคนแถวนี้มักเดีย
โอ้
ลิ้นปั่นบ่กินกันแล้วมันยังสิเดียน่ะ
พ่อ
จงใจกินในตองไอติมนี่ชอบเดียนะจะเบิ่ง
บ่
แม
พ่อแพทย์บ่หรือ
่
พอแฟนน้อย
พ่อแพทย์น้อยหรือหมักเลียนะพี่น้อง
เออ พอแฟนน้อย
แม่นกินกันแล้วพอแฝดสิเดียก่อน จะกินน่ะนะ
บ่จะหยอกตุ้มพายเด้แต่เฮา หยอกแล้วหยอกไปโลด
เมาหยอกว่าหัวกันพี่น้องไอ้เพื่อเอาความ
แม่น มีแต่มาลงที่พอแฝด
เสียงหัวเราะเสียงเฮฮา
เป็นคนพิษตลอดน่ะ
เป็นคนผิดตลอดพอแฝด
แม่น ฝากต้น FC ไปนำบางเทื่อเพิ่นก็เว้าเฮาได้อัน ในคอมเมนต์ก็โอ้เว้าหยังให้เกรงใจน้องเนี่ยเด้อเดี๋ยวนี้เฮาก็เป็นหมู่เป็นพวกกันแล้วกับน้องเนาะ ตั้งเทื่อก็เรื่อง
น้องเพิ่นก็บ่
เว้า
เลยกัน
ค่อยถือ
จังใหญ่ๆเป็นเฮาว่าพื้นกะแลมเนาะ ก็ต้องเข้าใจ้เด้
โอ สิได้ผิดกับจันบอยได้ปะนี่ แม่พูดใบมะขามมาใส่เต็มเบิดแล้วพอเสือนี่
เรา
โอ้ย
เคยแล้วเราเคยกิน
บ่ได้แล้วจันบอยนี่
เสียวบ่ตอนโดนเอ้ยเสียวฟันบ่กินกะแลมเวลาฟันผุ
กระบอกแต่ชั่วโมงนี้บ่ค่อยกินแล้วเจ็บคอ
อ๋อ
โอ้แบบว่ากินแล้วคอแห้ง
โดยแม่น
แล้วมันเย็นเนาะ
มันเย็นแฮง
แปลว่าเอ้า เสียวฟันนะเขาต้องใช้ยาคอนเกตดิ
แม่นเวลาเอามันเย็นเด้เย็นเกิน
หมอจุฬาใช่บ่ได้บ่
ก็ได้เลยด้วยแบบว่า แล้วแบบเห็นว่าเขาอันโฆษณาเนาะเขากัดกระแลมน่ะอู้เสียวฟัน
หมอจุฬาในส่วนลายนี่ อ๋อ
อ๋
ต้องคอนเกตสูตร
อ๋อ
อ
เกลือ
โดย
เคยเห็นบ่โฆษณา
ก็เคยเห็นอยู่
นั่นเด้คอยก็เว้าอิงตามโฆษณา
เออ
<laughs>
<laughs> โอ้ยคลิปนี้นี่ FC สิบ่ด่าหัวบ่เด้ บ่ด่าเนาะเพิ่นมีเหตุผลพอเนาะ
แม
แม่่
FC เฮามัน
น
มีแต่คน โหดน่ะ
คนโหด
คนร้อย
นั่นคนร้อย
ร้อยกว่าคนนั่นแหละบ่บอย
ร้อยกว่าคนขนาดบ่ FC ยังร้อย
แม่น
มันยังหาไม้ไว้บ่เดี๋ยว
งัวเราเข้าไปเลย
หาไม้ไว้บ่จะคือว่าเดียวเบิ่งคักแท้
บ่เหลียวบ่งัวแล้วมันมาต่ำ
โอ
มัน้คือเลย
นี่ก็สิไม้กับไม้ทางหลังพุ่นละ
โอ้พุ่นน่ะ
งัวน้อยๆอ่ะ
อ้าวไม้แล้วก็ไม้ตอนนั้นแล้ว
หมายว่าเรียกบ่
ไอ้หยังโอ้ยคือสิบ่อยากเลี้ยงดอกเนาะเราเป็นคนบ่มักเลี้ยงงัว
อืม
ค่อยบ่มักเรียกงัว
มักเลี้ยงแต่คนจ้ะ
แม่น
งัวน่ะบ่มักเลี้ยง
ก็งัวเจ้าผูกคุณคอยทำงาน
ไปว่ากันมานั่งให้เรายิ้มซื่อๆก็ได้ละยอดวิวแต่เฮาอ่ะเนาะ
ตลาดแม่ไผ
แม่น
อืม
บ่ต้องให้เราเว้าหยังก็ได้เด้อยอดวิวน่ะ
โดย
แม่นบ่
จักหน่อยเราไปเกี่ยวข้าวนี่ก็ พอแฮงได้สิไปค้นหาหน้าเราบัด
แม่นบ่ สินำไปหน้าได้บ่นี่ ส่งโลก
ได้เลยคันหาเห็น
เอาเจ้าก็ส่งโลเคชั่นให้ตัว
อ้าวบ่มีโลเคชั่นเราจะไปส่งได้
นี่ข่อยมีพี่น้องเจ้าอยู่นี่
เดี๋ยวก่อยสิ
พี่น้องเราก็บ่ฮู้อีดอก
เดี๋ยวก่อยสิตามหาหน้าเนาะ
เจ้าบ่ ชื่อบ่เจ้าชื่อบ่
สืบให้บ่ยากดอก
ชื่อเด้อตู้เด้อเราสิบ่บอกแล้วซุมเฮาได้นี่
แม่ เดี๋ยวก่อยสิสืบดอก
แม่น
ใจร้ายใจดำปานนั้นบ่ให้คนหักแพงกัน
อ้าวก็ต้องค้นหาเลยเนาะ
ลางเทื่อก่อยสืบเราอยากให้ก่อยไปผู้เดียวจัก
แม่น
ว่าแล้วกู
แล้วก็ไปลัดเลย
โอ้
เออ
ชาวลอยมัวไปทางและไปทางอื่นแล้วแล้วว่ะเนาะ
อ๋
อ๋อ
ถือว่าเฮิงเติบแล้วนี่นะให้เราไปลัดงัวไปยังกู
อ
อืม
ไปบ่
เนาะ
แม่น
ลัดงัว
ก็ไป
โดนเติบพอสมควรเนาะ
อ๋อเฮาก็สิจบคลิปได้บาดนี้
โดย
เว้าหลายก็เว้า
โดยโดย
หลายก็ยายห้างหั้นนะเนาะ
แม่น
แม่นบ่
มันเว้าหลายยายที่เดี๋ยวคุยต่อไป
โอ้
โอเคเนาะบัดนี้เนาะ เฮงเบิ่งเฮงงามไปตลอด
ละสายตาบ่ได้น่ะ
โอ้ เนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็มา
โดยโดยโดย
แม่น
เยี่ยมมายามถามข่าว
แต่ในกระทั่งทีมงานพวกเฮาก็สิขอให้น้องเพิ่นเจอคนดีๆเนาะ
แม่ พ่อแม่พี่น้องเป็น โดย
แม่นแม่นแม่น
ดีคุยกันให้คนที่เข้าใจคนที่ใช่
เจอคน แม่น โดยคนดีๆ
แม่น
คนที่ใช่คนที่ใช่
แล้วก็บ่อยากให้ถึกตัวถึกตบ
แม่น
แม่
แม่นไปว่ามีลูกมีเมียอยู่แล้วก็บ่อยากให้แชทมาแยะมาหยอกมาแซวมานั่นน่ะนะก็ปล่อยให้
โอ โดย
ผู้ที่โสดจีบเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
อันต้องหลีกทางให้คนที่โสดแน่เนาะ
โดย
ต้องหลีกทางให้คนที่โสดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
โดย
ไปที่มีเมียอยู่แล้วก็อยากหยอกอยากหยังอยากมาจีบมาหยังน่ะเช้า
ให้รถพรน้องแน่จังหน่อยเนาะ
ให้ลดผ่อนลงแน่จักหน่อย
แม่น
เนาะ
โดย
ก็บ่อยากให้นั่น ปานใด
เออเออ
โดย
โอเคพี่น้องเนาะ
โอเค
จังใด
โดยโดย
พี่น้อง
ก็คลิปนี้ที่ทางทีมงานพวกเราสิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้
เข้าใจเข้าใจ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องลอยคือเก่าเนาะ
แม่น
โดย
กระเด็มกดไลค์กดแชร์ให้เฮานะเป็นกำลังใจให้น้องลอยรถ
โดย
โดยโดยโดยเนาะ
เนาะ
สบายดีสบายดี
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยสำบายดีเด้อน้อง
โดยสบายดี
โดย
โดย
สบายดี
สบายดี
สิไปน้ำ
เอ้าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ พอแพทย์ก็สิขอตัวลาก่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วล่ะให้พี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาทางด้านน้องลอยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็จะได้เดินทางกลับก่อน พี่น้องเอ้ยเอ้าโอเคพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแพทย์ในเด้อพี่น้องจังใดก็ได้ พี่น้องสบายดีสบายดีและสวัสดี